ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี pick a card topic สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะแนนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ในช่องของแนนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะ topic นะคะมีชื่อว่า คนที่เราแอบชอบนะคะ รู้หรือยังนะคะว่าเรากำลังแอบชอบเขาอยู่ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ มีผลตั้งแต่วันนี้ไปนะคะ จนถึง หนึ่ง เดือนนะคะไพ่คลิปนี้นะคะ มีผล หนึ่ง เดือนนะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะคะ ที่มันไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ขอให้ตัดทิ้งไป แล้วอะไรที่มันไม่ใช่ก็ขอให้ใช้สตินะคะ พิจารณาแล้วก็ไปทดสอบทดลองดูก่อนเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ไพ่มีให้เลือกทั้งหมดมีแค่สองกองนะคะ กองที่หนึ่งสีฟ้านะคะ ลูกแก้วสีฟ้านะคะ หรือ Destiny นะคะ กองที่สองนะคะ สีน้ำเงิน หรือว่า Creation นะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าเนาะโอเคค่ะ สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ กอง Destiny เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ระหว่างเพื่อนๆกับเขากันก่อนนะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ คือ Three of Swords นะคะ Four of Pentacles Reverse นะคะ แล้วก็ Seven of Wands เนาะ Reverse เหมือนกันนะ ในที่นี้นะคะ ก็คือสถานการณ์ระหว่างเพื่อนๆนะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะแอบเจ็บปวดนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางคนนะคะ เป็นความรักของการรักสามเศร้า เขายังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ หรือว่าตัวคุณนะคะ ยัง ยังแบบ ยังลืมคนเก่าๆของคุณไม่ได้ ยังมีใครบางคนที่ค้างคาอยู่ในใจนะ เอ่อ ในที่นี้นะคะ ถ้ามันเป็นรักสามเศร้าเนี่ย คุณมีอาจจะเป็นที่คุณนะคะ อาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว โดย โดยการที่แบบความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เอ่อ มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบหนักหน่วง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ได้ เอ่อ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะ เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ เพราะว่ามีการให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันไม่มีการปกป้องกันในความสัมพันธ์เลย อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เอ่อ คุณไปโดนดุมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ปกป้องคุณนะ เขาก็จะแบบเหมือนแบบเหมือนอยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะคะ หรือว่าทุ่มเวลาให้กับความสำคัญกับสิ่งที่มันสำคัญในชีวิตเขาจริงๆ มันเหมือนกับทุ่มไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้กลับมาค่ะ ใช่ อันนี้นะ เพราะว่า ความเป็นจริงแล้วนะคะ ในกลุ่มกลุ่มนี้เนี่ย สูงมากๆที่คนของคุณหรือตัวคุณมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วมันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ นะคะ หรือว่ามันมีความแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะว่า แล้วเขารู้หรือเปล่านะคะ ว่าคุณแอบชอบเขาอยู่นะ Seven of Swords มา reverse เลยนะคะ Seven of Cups แล้วก็ Chariot ดูนะคะ หน้าไพ่ เจ็ด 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 เนาะ สำหรับชาวกลุ่มที่หนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ คือเขารู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณชอบเขา การแสดงออกของคุณบางสิ่งบางอย่างท่าทีของคุณถึงแม้ว่าคุณอาจจะแอบชอบอยู่เงียบๆ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เซนส์แรงมากนะคะ แล้วก็ตัวเลือกค่อนข้างที่จะเยอะนะ เขาเป็นคนตัวเลือกเยอะ หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบ มีคนเข้ามามากหน้าหลายตาให้เขาเลือกอะ แต่ตอนนี้เขายังไม่เลือกอะไรนะคะ เขายังเลือกที่จะแบบ ยังยังอยากดูดูไปก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยคิดว่า ปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็นเถอะ เขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรได้ในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่ Chariot Reverse นะคะ ในช่วงนี้นะ ในช่วงหนึ่งเดือนนี้เนี่ยเขาจะไม่ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ รู้แหละ แต่ไม่ทำอะไร ไม่แสดงออก แต่ก็แบบ เลือกอะเลือกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาจะเอายังไงต่อนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ Ten of Pentacles นะคะ The Lovers Elephant นะคะ แล้วก็ Knight of Swords ตัวนี้ขึ้นมา Reverse ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ เขาก็จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ เขารู้สึกว่าแบบ เขาจะไม่ทุ่มเทอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะมาเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเล่นด้วยนะ สำหรับคนบางคนนะคะ เขาก็จะเล่นๆไปในความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าตัวเลือกเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เอ่อ บอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเกิดว่าฟังอะไรแล้วไม่ดีต่อใจเนี่ย ก็ขอให้โยนมันทิ้งไปนะ หรือว่า เอ่อ พิจารณาเอาดีๆนะคะ โอเค นะ เดี๋ยวพี่ไปต่อนะคะ เดี๋ยวนั้นไปต่อ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคือเขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาจะปล่อยให้มันเป็นไปในรูปแบบที่มันควรจะเป็น ถ้าเกิดว่าแบบเขาอยากจะเล่น เขาก็จะเล่นนะคะ เขาก็จะเล่นแหละ แต่ว่าคุณจะต้องอยู่ในกรอบที่เขากำหนดไว้ให้ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินกรอบมากกว่านั้นเนี่ย เขาจะไม่ไม่เก็บความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์แบบ Friend with Benefit อะค่ะ ถ้าเกิดว่าพอใจก็อยู่ไม่พอใจก็ไป แต่ถ้าเกิดว่ามามากเกินไปเกินขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่เอานะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะ Isolation Reverse นะคะ แล้วก็ไพ่ Destiny นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกกันเรื่องนี้เนาะอ่ะไพ่อยากจะบอกว่าคุณไม่ได้ถูกกำหนดมาเพื่อให้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเปิดโลกกว้างออกไปไปเจอกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ อย่าอยู่คนเดียวนะ ให้ออกไปหาเพื่อน ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ ทำอะไรที่คุณรัก ทำอะไรที่คุณชอบ และความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ปล่อยให้เขาไปในรูปแบบที่มันสมควรที่จะเป็น ถ้าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ให้ไปแล้วไม่มีการได้รับอะไรตอบกลับมาเลยนะคะ ก็ให้ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะ แล้วก็รอนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะ สิ่งที่คุณพบเจอมันไม่ใช่สิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับในความรักนะ ความรักจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่การที่คุณต้องมาพบเจออะไรแบบนี้ มันเพื่อที่จะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่แท้จริงเป็นยังไง แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ก็อย่าเอาไปทำกับคนอื่น เท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นแค่บทเรียนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจัดสรรขึ้นมาเพื่อให้คุณผ่านจุดนี้ไปให้ได้ Destiny นะคะ ตอนที่ไพ่ที่ออกมาเนี่ย เขาออกมากลับหัว นั่นมันหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้ไม่ใช่คนสุดท้ายในชีวิตคุณ และยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ออกไปแต่งตัวหล่อๆสวยๆนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มาก ทำเพื่อตัวเองให้มาก มีความสุขกับตัวเองให้มาก แล้วก็ออกไปอยู่กับเพื่อน ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ก็ออกไปอยู่กับเพื่อน ถ้าอยู่คนเดียวแล้วมันทุกข์ มันเศร้า มันไม่ไหวก็ออกไปซะนะคะถ้าเกิดว่ามันหนัก มันเหนื่อย มันหน่วง มันแบบ มันไม่โอเคแล้วคุณเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะจัดการกับความเศร้าด้วยตัวเองได้คุณก็ให้คุณออกไปหาเพื่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะจัดการกับความเศร้าแล้วก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองได้นะคะก็ขอให้อยู่กับตัวเองอันนี้เป็นกรณีที่ถ้าคุณสามารถที่จะทำได้ก็ขอให้อยู่กับตัวเองนะคะถ้าเหนื่อยถ้าท้อถ้าสุดก็คือร้องไห้กับตัวเองไปให้สุดสุดเลยนะคะแล้วก็กลับมามองความเป็นจริงมามองปัจจุบันนะคะแล้วก็ถามใจตัวเองให้ดีว่าเนี่ยเหรอคือตัวเราและเนี่ยเหรอคือสิ่งที่เราต้องการ แล้วความรัก ถ้ามันจะเจ็บขนาดนี้เนี่ย จะเก็บไว้ทำไม นะคะลองถามใจตัวเองดูแต่ก่อนที่จะไปถามที่คุณจะข้ามไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยคุณจะต้องผ่านจุดเสียใจให้ได้ก่อนเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่านความเจ็บปวดในครั้งนี้ได้ไปนะคะคุณก็จะได้เจอกับความรักที่ดีความรักที่มั่นคงแล้วก็เป็นความรักที่คุณสามารถที่จะเก็บไว้ได้ตลอดชีวิตเป็นความรักที่ให้ค่าสำหรับคุณเป็นความรักที่เหมาะสมสำหรับคนแบบคุณนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยไปเลยนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาชัดเจนมากว่าให้ปล่อยแล้วก็ทิ้งไปเพราะเขาไม่ใช่คนสุดท้ายในชีวิตคุณนะโอเคค่ะชาวกองที่หนึ่งนะคะแนนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่กำลังเจอกับสถานการณ์แล้วก็ความรักแบบนี้นะแนนเข้าใจนะคะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ระยะเวลาและการที่คุณยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่นะคะมันจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นและมันจะทำให้คุณเข้าใจโลกที่กว้างได้มากขึ้นเมื่อคุณเข้าใจในจุดๆนั้นแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอกับความรักที่ดีความรักที่มั่นคงแน่นอนนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แนนก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะถ้าเกิดว่าอยากแชร์ความรู้สึกอะไรนะคะหรือว่าอยากจะระบายอะไรก็สามารถระบายมาที่คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะแนนยินดีที่จะรับฟังนะคะหรือว่าจะไประบายนะคะใน ไลน์ ก็ได้นะคะแนนยินดีรับฟังเดี๋ยวแนนจะแปะ ไลน์ ไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ต้องขอตัวก่อนนะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะหรือว่าหินสีฟ้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ที่คุณได้มีอะไรบ้างนะคะ Five of Cups Reverse นะคะแล้วก็ Eight of Pentacles นะคะแล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ The Hermit นะแล้วก็ Eight of Cups นะคะ Hangman Reverse นะคะ The Tower The Tower นะคะแล้วก็ Empress Reverse โอเค ถ้าเกิดว่าในสถานการณ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็คือคุณกำลังทำงานร่วมกันอยู่นะ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าแบบคุณรู้สึกดีที่ได้ทำงานร่วมกัน คุณรู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้แบบได้เจอกันแบบขำๆเล็กๆนะ เป็นแบบ puppy love นะคะ ในที่นี้นะ อาจจะมีในเรื่องของอายุหน้าที่การงาน แล้วก็ความแตกต่างกันของสถานะ นะคะ ค่อนข้างที่จะสูงนะ เพราะว่าทำงานด้วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันบางคน บางคนนะคะ ก็อาจจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันคือต่างชาติต่างถิ่นต่างศาสนาแล้วก็ต่างแดนไปเลยนะ อันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างคนที่คุณถามถึงกับตัวคุณในตอนนี้นะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเขารู้หรือเปล่านะคะ ว่าคุณชอบเขานะ โอเคค่ะ สำหรับไพ่ในชุดที่บอกว่าคุณเอ่อเขาชอบคุณหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่สิ เขารู้ไหมคะว่าคุณชอบเขานะ ถามว่ารู้ไหมรู้ค่ะ แต่เขาเก็บไว้นะ เขาเขาเก็บไว้แล้วเขานิ่งมากๆเลย เขาไม่แสดงออกอะไรเลยนะคะ เหมือนกับแบบ ไม่รู้สึกอะไรนิ่งเฉย แล้วก็แบบคิดเยอะ เขาเป็นคนคิดเยอะนะ แต่เขานิ่ง นะคะ เขานิ่ง เขาเก็บอาการมากๆเลยนะ แล้วก็สิ่งที่เขามองเห็นคุณนะคะ เขาก็ดูดูคุณแบบ เขาดูคุณไม่ออกนะ เขาเก็บอาการ เพราะว่าเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก็บอาการเก่ง เป็นคนนิ่ง แล้วก็ไม่แสดงออกเยอะขนาดนั้นนะคะ เอ้ย ชาวกองที่สองนี่เก็บมิดอยู่นะคะ เก็บมิดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเขาก็จะไปของเขาเรื่อยๆอ่ะ ให้มันเป็นไปแบบเนี้ย แล้วก็เขาจะไม่ปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะ คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะ คิดมากนะคะ เวลาจะทำอะไร จะตัดสินใจอะไรเนี่ย เขาจะค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณานะ แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าแบบ เขายังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ Empress ขึ้นมากับหัว เขายังไม่พร้อมที่จะมีใคร เพราะว่าในตอนนี้ในช่วงเวลานี้เขากำลังโฟกัสอยู่กับหน้าที่การงานของเขานะ แล้วก็ยังเป็นอะไรที่แบบ ยังไม่พร้อมจริงๆที่จะเปิดใจให้กับใครที่จะมานั่งในใจของเขานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้กับชาวกองที่สองนะคะ หรือลูกแก้วสีฟ้า พิสุบันนะคะ แล้วก็ Insecurity Reverse นะคะ แล้วก็ Creation โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำนะคะ เอ่อ ในที่นี้เนาะ คุณก็แอบอยู่นะ มันเป็นอารมณ์ประมาณแบบแอบรักแอบชอบและแอบบางทีก็คือแอบมิดเลย เพราะว่ากลัวเสียเพื่อน กลัวเสียความรู้สึกหรือว่ากลัวเสียที่แบบ กลัวเสียเวลาที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันไปเนาะ คุณก็เลยไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะคะ ในที่นี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณนะคะ ถามใจตัวเองดีๆว่าความรู้สึกที่คุณมีอ่ะ มันเรียกว่าความรักจริงๆหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็นแค่เพียงความชอบชั่วคราวว่าเห็นว่าเขาโอเค เขาเพอร์เฟกต์ แล้วก็ มีโปรไฟล์ที่แบบ ที่สุดคือดีมากๆอะไรอย่างนี้แล้วทุกคนอยากได้เขาอะไรประมาณนี้นะคะถามใจตัวเองดีๆว่าคนที่คุณต้องการจริงๆความรักจริงๆของคุณน่ะ ที่คุณต้องการจริงๆอ่ะเป็นแบบไหนแล้วใช่เขาคนนี้จริงๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าการแอบชอบในครั้งนี้เนาะมันเหมือน puppy love อะมันเหมือนแบบ เฮ้ยชอบอะแล้วก็แบบแอบแอบแอบอยู่ห่างๆแบบปลื้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่ถึงขั้นที่แบบ มันจะเป็นความรักได้สำหรับบางคนนะคะส่วนสำหรับบางคนที่แอบชอบกันมานานแล้ว นะก็แสดงออกบ้างนะคะเขาจะได้รู้เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่นิ่งมากๆแล้วก็นิ่งจน นิ่งจนนิ่งจนจนบางทีเขาคิดว่าคุณเกลียดเขาด้วยซ้ำไปการแสดงออกของคุณนะคะเป็นการแสดงที่แบบ คุณบางคนก็แสดงออกแบบบางคนนะคะที่เลือกกลุ่มนี้นะแสดงออกมากเกินไปแล้วก็บางคนนะคะก็คือไม่แสดงออกเลยนะคุณกลัวคุณรู้สึกว่าคุณกลัวเสียงหัวใจตัวเองอะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยนะคะ อย่างที่บอกไปนะความรักนะคะคือมันเป็นมันเป็นเรื่องของความที่ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะมันเป็นเรื่องของความที่แบบเรามีความสุขเราให้เรา เราเราเรารักเขาจริงๆก็คือเราเราพร้อมที่จะเห็นเขามีความสุขให้ได้อะอันนี้คือความรักถึงแม้ว่า เขาจะไม่ได้เลือกคุณก็ตามหรือว่า คุณอาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาก็ตามถ้ามันเป็นความรักจริงๆอะค่ะคุณจะพร้อมที่จะให้ความรู้สึกเหล่านี้ ให้ความรู้สึกดีๆออกไปโดยที่คุณไม่ได้คาดหวังอะไรกลับมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าจะได้คำตอบกับเขาเป็นการ say yes แล้วก็เป็นการแบบตกลงว่าจะคบกันเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้คุณกลับมาถามหัวใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่า มันใช่จริงๆหรอ เนาะเพราะว่าบางคนนะคะแสดงออกการแสดงออกของคนบางคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงเกินไป อย่าแสดงออกแรงเกินไปแล้วก็อย่าเก็บ ให้มันมากเกินไปนะคะให้แสดงแบบพอดีพอดีนะคะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้แบบไม่ได้เบอร์แรงขนาดทำให้เขารู้ รู้อะไรขนาดนั้นนะคะก็แค่แบบเปิดเผยว่าอย่างน้อยคุณก็ไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกแย่กับเขาแล้วความสัมพันธ์ที่คุณให้เนี่ยมันก็พิเศษกว่าคนอื่นนะอะไรประมาณนี้นิดนึงนะคะให้เขาได้เห็นความแตกต่างเนาะบางทีอะเขามองไม่เห็นความแตกต่างว่าสิ่งที่คุณทำให้เขา กับคนอื่นอ่ะมันพิเศษยังไงนะคะมันต่างกันยังไงเพราะว่าเขาก็คิดว่าคุณก็คงคิดว่าเขาเป็นเพื่อนทั่วๆไปเหมือนคนอื่นเท่านั้นเองเนาะโอเคค่ะสำหรับชาวกลุ่มที่สองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถบอกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าแนนพูดอะไรแรงเกินไปนะ หรือว่าพูดอะไรเราไม่ถูกใจแนนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแนนก็อ่านตามหน้าไพ่จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไร อยากจะพูดอะไร อยากจะแชร์อะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ แนนยินดีรับฟังนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วก็สามารถพูดแทนใจคุณได้นะคะ ก็ส่งต่อให้กับคนอื่นได้เลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ นั้นก็ต้องขอลาไปก่อน เป็นกำลังใจให้ชาวกลุ่มที่สองนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย